ภาษาไทยที่มักเขียนผิด
ภาษาไทยที่มักเขียนผิด
คนไทยใช้ภาษาไทยในชีวิตประจำวัน
คนไทย ก็ใช่ไง
แต่ส่วนใหญ่ยังมีการเขียนคำที่ผิดอยู่
เอา
คุณอาจจะยังไม่รู้ตัว เพราะเห็นจนบ่อยและใช้จนชิน
รู้ได้ไงอ่ะ
เลยทำให้เราไม่สนใจที่ว่าคำไหนถูกต้องบ้าง
ไหนบอกมาเด้
เกิดจากการใช้คำผิดๆจนเคยชิน มาดูกันว่าคำไหนสะกดผิดแล้วถูกต้องเป็นอย่างไร
ถูกต้อง
มาดู รวดเร็วฉับพลัน กระทันหันไม่ต้องรอ
กระทันหันยังไม่ได้เตรียมตัวเลยอ่ะ
ผัดกะเพราเร็วไวไม่ต้องรอ กะเพรา
กะเพราป้าไข่ดาวด้วยไม่สุกนะ
เกล็ดความรู้ ไม่ใช่ลบ เกร็ดความรู้
เกร็ดความรู้
อ่านหนังสือกันบ้างนะคะ ไม่ใช่ความรู้แต่เป็นเม็ดคือเกล็ดเลือด
เกล็ดเลือดเอ้ยเลือดไหล
คัดสรร
คัดสรรคัดมา
เครื่องสำอาง ไม่มีการัน เครื่องสำอาง ประดิษฐ์ประดอย ไม่ได้ใช้สอฤษีนะใช้ดอเด็กอ่านว่าประดิษฐ์ประดอย
ประดิษฐ์ประดอย
ไม่มีลอลิง จึงอ่านได้เป็นผัดวันประกันพรุ่ง
ผัดวันประกันพรุ่งไอ้ขี้เกียจ
ผัดไทย จริงๆแล้วมียอยักษ์ด้วย จึงอ่านเป็นผัดไทย
ผัดไทยหิวเลย
อร่อย รสชาติถูกปากนั้นเขียนเหมือนกันกับชาติไทยอ่านพร้อมกันรสชาติ
รสชาติกินไม่ได้ก็เขี่ยทิ้งไปคุณผู้ชม
ไม่มีตอเต่าการันต์ ลายเซ็น
ลายเซ็น
เลือนลาง ไม่รางหาย จำได้ง่าย ใช้รอเรือ เลือนราง
เลือนราง
ก็เป็นได้ สังเกต มีคำอะไรอีกบ้างนะ เอ๊ะ สังเกตไม่มีสระอุเหรอ
สังเกต
สุขติ ไม่มีขอไข่ สุขติ
สุขติ หลับให้สบายนะงือ
อนุญาต ไม่มีสระอี ก็อ่านว่า อนุญาต
อนุญาต เชิญครับเชิญ
โอกาส ใช้สอเสือ อ่านว่า
โอกาส
แจ็คพอต แล้วคุณล่ะ เขียนถูกกี่คำ?